ใหญ่มันก็จะกลายเป็นถ่านแบบนี้ให้เรากลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้ได้ทั้ง ถ่านอัดแท่งได้ทั้งถ่านชาโคในเตาครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมีอะไรใหม่ๆมาบอกพี่น้องเกี่ยวกับการเผาถ่าน ซึ่งผมเจอเข้าโดยบังเอิญเมื่อคืนนะครับไม่ต้องเข้ามาใกล้ขนาดนั้นดูพี่โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวเห็นสิวประมาณนี้พอ ที่อย่างนี้ เมื่อคืนผมเผาเตาตัวถัง200 ลิตร ซึ่งผมทำห้องเชื้อเพลิงเป็นแบบหลุมดินนะครับบังเอิญว่า ผมก็กลัวอยู่ว่าความร้อนไม่สูง จริงๆแล้วมันสูงมากนะครับ แต่ว่ามันไฟลุกเนี่ย มันจะหายไปแล้วก็กลายเป็นเถ้าถ่าน คืออย่างนี้ ผมเลยตักออกมานะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมได้ คือถ่าน ที่สามารถใช้งานได้อีกนะครับ หรือถ่านที่เราสามารถเอาไปทำเป็นพวก ถ่านอัดแท่งนะครับ ผมก็เลยเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมเผาถ่านตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วผมจะเอาพวกขี้ถ่านเศษเล็กๆ เศษที่มันแตกๆหักๆเนี่ยมาทำเป็นถ่านอัดแท่ง นะครับ ซึ่งปริมาณมันคงจะนานมากกว่าจะได้เยอะนะครับ แต่วันนี้ผมค้นเจอด้วยความบังเอิญไม่แน่ใจว่ามี คนอื่นเจอ ก่อนหน้าเราหรือไม่ มีคนที่เผาถ่านก่อนนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เจอใน YouTube นะครับ ก็เลยเอามาบอกพี่น้องก่อนก็อยากให้พี่น้องก่อนที่ลงมือทำนะครับ ถ้าอยากจะได้เขาเรียกประโยชน์คูณ3นะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวอย่างนี้ 1เราได้ถ่าน ในเตาหลักอยู่แล้วคือถ่านชาโค 2เราได้น้ำส้มควันไม้นะครับ จากการสกัดออกมาจากความชื้นนะครับ และ3สิ่งใหม่ที่ผมเจอก็คือ เราได้เศษถ่านนะครับ เศษถ่านจำนวนมาก เพื่อเอามาทำเป็นถ่านอัดแท่ง หรือคัดเลือกเม็ดก้อนถ่านที่มันยัง ใหญ่อยู่นะ แต่มันไม่ใช่ชาโคนะครับ มันเป็นถ่านคล้ายๆเตาดิน พี่น้องบางคนบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ก็ทำเตาดินไปเลยสิ ก็ได้ แต่ ทำเตาดินแล้วมันไม่เกิดประโยชน์สำหรับตัวอื่น ซึ่งเราเอาถ่านพวกนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ผมค่อนข้างจะหวงเชื้อเพลิงมาก หวงแบบอุ้ย เพราะเราสุมเตาห้องที่มีอากาศเข้าเต็มที่เนาะเราก็เลยคือมันหายไปเลยครับ เป็นขี้เถ้า แต่วันนี้ผมมาเจอสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง แล้วก็เลยต่อไปผมไม่หวงแล้วเชื้อเพลิงนะครับ ใหญ่เล็กผมอัดเข้าเชื้อเพลิงเข้าไปหมด เมื่อในหลุมดินอ่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูว่าผมเจอยังไง นี่อย่างเงี้ยสมมุติว่าแต่นี้มันคลายแก๊สแล้วนะสมมติว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมเผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพวกถ่าน ขี้เถ้าหรืออะไรต่างๆมันเต็มเตา นะผมเลยตักออกมาอย่างนี้ มันจะแดงเลยนะครับแต่นี้มันเสร็จแล้ว นี่ครับพี่น้องสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเป็นถ่านแต่เป็นถ่านธรรมดานะครับ ไม่ใช่ถ่านชาโค เป็นถ่านจากเหมือนเตาดินเราเลยนะครับ ผมก็มาเท นะครับขี้เถ้าก็จะมีนะส่วนบางส่วนก็คือมีวิธีนะครับ พี่น้องถ้าไม่อยากได้ขี้เถ้าเยอะ ให้ตักตอนที่ไฟแดงๆนะครับไฟพอมันแดงหมดเนี่ย เราตักออกเลยก็ได้ อันนี้ผมเมื่อคืนมันดึกไปผมเลยไม่ได้อยู่เฝ้ามันนะครับ ดินพอมันอยู่นานๆไปนะครับพอมันอยู่นานๆไปเนี่ยดินจะแข็ง ไอ้ที่มันเป็นขี้เถ้าเราก็เอาออกได้แต่ว่าถ้าผ่านน้ำเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับขี้เถ้ามันจะไปกับน้ำ ผมก็จะค่อยๆตัดออกมา แบบนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมเจอคือ เชื้อเพลิงที่เราเอานำมาเผา มันกลับมาก็ใช้น้ำรดนะพี่น้อง นี่เลยมันจะออกมาเป็นเนื้อถ่าน อันนี้คือก้นๆนะก้นๆเตา อาจจะมีดินขึ้นมาบ้างแล้วก็คัดเอาตัวใหญ่ก็ได้ครับพี่น้อง แต่ตัวที่มัน เผาไหม้ระหว่างที่เราจุดเตาเนี่ย มันจะดีกว่า เพราะว่ามันได้เนื้อถ่านโดยเต็มๆเลยนะครับไม้เล็กไม้ใหญ่ ที่เราเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย คิดซะว่ามันเป็นการเผาเตาดิน การสูญเสียมันมีอยู่บ้างที่ครับต้องขออภัยด้วยครับพอดีว่า แบตหมดนะครับกล้องต่อเนื่องจาก คลิปก่อนนะครับถ่านที่ผมได้มานะได้มาจากห้องเตาเชื้อเพลิงก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นถ่าน ที่เราเตรียมเอาไว้เป็นถ่านอัดแท่งนะครับ นี่เลยนะครับ ปริมาณเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะดูวิธีทำนะครับ วิธีทำของผมก็คือใช้ ถัง2 ลิตรนะครับผ่าครึ่งนะครับแล้วแต่ขนาดเตานะ เราก็ทำ เป็นตู้ห้องแบบนี้เลยนะเป็นกระบะนี้เลย ยัดเข้าไปห้องเชื้อเพลิง แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเตาเล็กขนาดนี้นะครับ ผมก็ใช้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ทำเป็นกระบะแบบนี้เลยนะครับเวลาเราบรรจุถ่านบรรจุฟืนเนี่ยก็สามารถนำ ระหว่างที่มันเต็มห้องนะครับพอมันเต็มห้องเราก็ลากออกมาเลยลากก็เอาพลั่วตักมาเอาไปทิ้งตากไว้นะครับเอาน้ำรด เราก็ได้เป็นเศษถ่านในการที่เราจะเอาไปทำ ถ่านอัดแท่งนะครับ ผมใช้พลั่วนะครับใช้พลั่วตักเอา หลายท่านได้เห็นทางไลฟ์สดผมไปแล้วนะครับว่าผมทำยังไงนะวิธีทำเอามาตากผึ่งไว้ก่อนเดี๋ยวทีนี้จะเตรียมทำเครื่องโม่นะครับเครื่อง โม่เพื่อคลุกกวนกับส่วนผสมนะครับเพื่อให้ได้ เข้าไปทำถ่านอัดแท่งนะครับถ่านตัวนี้ มันจะทำให้เราไม่เสียโอกาสนะครับไม่เสียโอกาสถ้าเกิดเราทำเป็นห้องเชื้อเพลิงที่เผาไหม้หมดจดเนี่ย ถ่านเหล่านี้จะไม่เหลือให้เราเลยนะครับ ปริมาณก็หายไปก็เล็กน้อยนะครับ ตีเท่าว่า50-50ก็ยังได้ของอยู่นะครับได้ของอยู่เหมือนกันได้เยอะ ซึ่ง มันเหลือ เศษเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เอามาแปรรูปได้ เนี่ยฟืนท่อนขนาดพวกนี้ที่ผมตัดเอาทำถ่านก็ไม่เสียดายมันได้ก่อนแล้วเมื่อก่อนเสียดายมากนะจะมาทำเชื้อเพลิงก็โอ้ยมันก็หายไป พอมาค้นพบวิธีใหม่ก็ได้แบบนี้นะครับผม สามารถแปรรูปมาเป็นถ่านอัดแท่งได้ โดยที่เราไม่เสียประโยชน์นะครับอยากให้พี่น้องลองทำดูแบบนี้นะครับจะได้ ได้ถ่านกลับมานะครับ จากเชื้อเพลิงของเรา ก็ใช้สังกะสีครับสังกะสีเดี๋ยวผมจะทำเป็นแท่นไม้ยกขึ้นมาให้สูงจากพื้นขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้สิ่งเจือปนอื่นๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันสะเด็ดเจาะรูด้านล่าง เวลาเราราดน้ำน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างทำให้ถ่านเราสะเด็ด ทีนี้เราก็สามารถเอาเข้าเครื่องโม่นะครับ พออัดเป็นแท่งออกมา ผมก็จะมาเผาให้มันเป็นกระบวนการชาโคเช่นเดิมนะครับ เพื่อให้มันเป็นถ่านอัดแท่งที่ไร้ควันนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้มันฝนตกนะครับ เราก็ทำงานอยู่ในร่มกันนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ผมไม่รู้ว่าพูดถึงไหนนะครับ พี่น้องก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ ใช้ห้องเชื้อเพลิงแบบใหม่ หรือจะทำเป็นเตาดินก็ได้เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าท่านทำเตาแบบผมเนี่ยก็ต้องทำห้องเชื้อเพลิงที่มันอากาศเข้าด้านเดียวพอนะครับ เข้าด้านหน้า แล้วก็ให้มันสะสมอยู่ในนั้นนะครับ ก็อย่าปล่อยให้มันดับไปเลยทีเดียวหมายถึง เราสามารถตักระหว่างที่เราเผาถ่านอยู่ได้นะครับ ตักเผาถ่านอยู่พอมันเต็มกระบะเราก็ตักออกมา ลากถังออกมามาตักเอาพลั่วตักนะครับ ระวังนะครับมันจะร้อนมากนะครับ ตักมาแล้วก็ คนหนึงก็รดน้ำใช้สายยางรดหรือจะทำเป็นแท่นขึ้นมาเดี๋ยวจะทำเป็นแท่นให้ดูนะครับสังกะสีเป็นเมทัลชีตนะครับ เอามาลองจะดีที่สุดนะวัตถุมันป้องกันไฟได้ด้วยนะครับ ก็ทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันร้อนเนาะผมเองก็ประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งแผลเกิดจากความไม่ระมัดระวังเนี่ยความเป๋อปั่นของผมนะ ใช้ได้หมดนะครับมันเป็นฟืน 100% เลยนะครับ ไม่มีเศษดินเศษอะไรเข้ามาเจือปนเหมือนเตาดิน แต่เตาดินเนี่ยในเตาแรกก็พยายามอย่าตักถึงข้างล่างมากเกินไป เพราะว่ามันจะมีดินติดมาด้วยนะครับ พอเราเผาได้รอบแรกไปแล้วเนี่ย ดินมันก็จะแน่น เราสามารถตักออกมาได้เป็นฟืนได้เลยนะครับทำเป็นตัวกรองก็ดีแต่ที่ผมเห็นที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็คือเป็นถ่านทั้งหมดนะครับถ่านที่มาจากเชื้อเพลิงที่เราเผาท่อนเล็กท่อนใหญ่ มันก็จะกลายเป็นถ่านแบบนี้ให้เรากลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้ ได้ทั้ง ถ่านแท่ง ได้ทั้งถ่านชาโคในเตานะครับ ส่วนท่านจะเอาไปทำแปรรูปอย่างอื่นก็แล้วแต่จะคัดเลือก ท่อนที่มันใหญ่ๆเอาไว้รวมกับตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าต้องตากให้แห้งนะครับ ผมไม่อยากให้ไปรวมกับถ่านชาโค เพราะว่าพวกนี้มันจะมีควันนะครับ มันไม่ได้ผ่านการอบมา มันผ่านการเผาตรงนะครับ และก็ยังมีความชื้นของน้ำที่เราฉีดอยู่นะเพราะงั้นเราควรจะไป อบใหม่นะครับ อบใหม่เพื่อให้ความชื้นมันออกไป ครับผมหากเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องแชร์ให้ผู้อื่นได้รับทราบรับรู้ด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนมาได้ถูกทาง ไม่อยากให้หลงทาง แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ผมให้คำปรึกษาฟรีนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ